คลิปเหล่านี้จะทำให้คุณขนหัวลุก และหากว่าคุณชอบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คืนนี้สองหนุ่มจากช่อง Grizzly F L จะพาเราไปบุกบ้านร้างที่เคยมีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น มีผู้เสียชีวิตไปมากถึงห้าคนด้วยกัน ชาวบ้านแถวนี้เชื่อกันว่ามีวิญญาณของพวกเขามักจะวนเวียนอยู่ในยามค่ำคืน
Ve o ışık, o ışık.
Köpeklerle falan mı define arıyorlar?
Arkadaşlar bizi jandarma polis de sanıyor olabilirler. O yüzden ışığı kapat.
เมื่อมาถึงที่หน้าบ้าน พวกเขาก็ได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังส่งเสียงดังอยู่รอบๆตัวบ้าน นั่นทำให้พวกเขาต้องหันมามองหน้ากันด้วยความกลัว
Batuhan. Dikkatli ol.
Abi. Ananı bacını. Ananı bacını.
โดยภายในบ้านนั้นก็เต็มไปด้วยข้าวของมากมายที่ถูกทิ้งเอาไว้อย่างไม่ใยดี ซึ่งก็น่าแปลกนะครับ ที่ไม่มีโจรมาหยิบสิ่งของเหล่านี้ไปเลย
Tamam kanka, bende de var tedirginlik de sakin.
Şurada biri yatıyor.
Derin nefes al. Derin nefes al, sakin. Kanka burası.
Şuraya bak Bayram. Abi burada bir şey denenmiş abi.
และดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงอีกครั้ง และรอบนี้มันก็อยู่ใกล้พวกเขามากขึ้น
Ama ne olduysa kanka burada yaş yani cinler.
Uy.
เมื่อพวกเขาออกไปดูที่หน้าบ้าน ก็ปรากฏร่างของใครบางคนกำลังยืนจ้องมองมาที่พวกเขา
Oy bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Sen kimsin lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kamera gözüküyor gözüküyor.
Gözüküyor gözüküyor.
และเมื่อทั้งสองพยายามจะเข้าไปหา ใครคนนั้นก็ได้วิ่งหนีออกไป ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชาวบ้านแถวนี้ หรือนักล่าผีกลุ่มอื่น แต่ใครคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว
Dur dur.
Yaklaş yavaş yavaş git.
Tutuyorum sana işte, dur.
Tutuyorum kanka, ben sabit tutuyorum.
Aha.
Bismillah. Oğlum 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 oğlum.
Kanka kanka kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor.
สุดท้ายพวกเขาก็รีบวิ่งกลับไปที่รถ และตัดสินใจที่จะหยุดภารกิจ เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้น แต่พวกเขาก็ได้เห็นใครคนนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้เหมือนกับว่ามันพยายามจะเข้ามาใกล้รถของพวกเขามากขึ้น พวกเขาถึงขั้นต้องตะโกนออกไปว่าถ้าเข้ามาใกล้อีกจะชน
Dıştan tut, dıştan tut.
Bayram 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 bayram.
Ha tamam, oradan tutabilirsin. Kim bu oğlum?
Oğlum o çocuk.
Aa, gördüğümüz.
Oo! Net alıyor mu?
Alıyor alıyor alıyor.
Oğlum.
แต่ใครคนนั้นก็ไม่ยอมหยุดเดินเข้ามาหา สุดท้ายไม่รู้ว่าอีท่าไหน เขาก็ยอมเดินออกไปจากรถ และหายกลับเข้าไปในป่าตามเดิม โดยไม่รู้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร หรือต้องการอะไรจากพวกเขากันแน่ วันนี้ทีมงานจากช่อง NERV PARANORMAL จะพาเราไปสำรวจกันยังบ้านร้าง ที่ว่ากันว่ามีปีศาจสิงสถิตอยู่ ในที่นี้หมายถึงปีศาจเลยนะครับ ไม่ใช่วิญญาณกะเลกะลาดที่มาปิกนิกแถวนี้
Коровы. Сейчас сделаем пару фотографий. На видео, наверное, ее этот труп.
ระหว่างทางพวกเขาก็พบซากของวัวที่ตายอย่างน่าประหลาด เหมือนกับว่ามันโดนตัวอะไรสักอย่าง ควักไส้เครื่องในออกไปกิน
Смотри, даже кость. Да, ну, я сейчас сфоткаю, потом в группе выложу.
ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงบ้านที่หมาย จึงรีบเข้าไปสำรวจด้านในในทันที และทำการติดตั้งอุปกรณ์ เพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณในที่แห่งนี้ จนไปสะดุดตาเข้ากับตุ๊กตาตัวหนึ่ง ซึ่งถูกวางทิ้งเอาไว้อย่างน่าขนลุก แต่แล้วเมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้มันมากขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆตุ๊กตาก็เหมือนโดนอะไรบางอย่าง ดึงหายเข้าไปในความมืด แน่นอนว่าพวกเขาตกใจ และเมื่อนำไฟฉายส่องเข้าไปดู ก็ปรากฏว่ามันยังอยู่ข้างในนั้น แล้วอะไรที่ดึงมันเข้าไป เพราะช่องนี้เล็กเกินไปนะครับ เกินกว่าที่มนุษย์จะแอบเข้าไปซ่อนอยู่ได้
Мы заходили, ее не было.
หลังจากนั้นก็เริ่มมีเสียงออกมาจากเครื่องมือสื่อสาร โดยมันบอกว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกเขา และอยากที่จะเล่นด้วย
Что ты за друг?
หลังจากนั้นประตูบานที่พวกเขาเดินเข้ามาก็ได้ปิดลงเอง และไม่สามารถเปิดออกได้อีกด้วย พวกเขาเลยตัดสินใจที่จะวาดอาณาเขตขับไล่ปีศาจเพื่อป้องกันตนเองเอาไว้ก่อน เพราะไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยในระหว่างนั้นพวกเขาก็ทำการโทรขอความช่วยเหลือจากทีมงานที่เตรียมพร้อมอยู่ด้านนอก และพวกเขาก็ได้รับคำแนะนำว่าให้เอาเกลือโรยไปรอบๆเพื่อทำการขับไล่ปีศาจและวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ที่นี่
Ага, говорите.
จนเมื่อโรยเกลือใส่ปล่องไฟที่มีตุ๊กตาอยู่ จู่ๆประตูก็ได้เปิดเองอีกครั้ง ผมจำเป็นต้องบอกคุณนะครับ ว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ธรรมดา แต่พวกเขาก็คิดว่าน่าจะขับไล่ได้สำเร็จแล้ว
Смотри.
ซึ่งเวลาต่อมาพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนใจ เมื่อพบเข้ากับตุ๊กตาตัวเดิม ที่ไม่รู้ว่าจู่ๆมันมาอยู่ในตู้นี้ได้อย่างไร หลังจากนั้นพวกเขาจึงนำตุ๊กตาออกมายังข้างนอกบ้าน และเผามันทิ้งในตอนที่ยังทำได้ ซึ่งก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบลง คืนนี้พิธีกรจากช่องTABIAPO พร้อมกับสุนัขคู่ใจของเขาจะพาเราไปตามล่าหาปีศาจที่ชาวบ้านมักเล่ากันว่ามันมักจะออกมาขโมยเหล้าตามบ้านต่างๆในยามวิกาล มันฟังดูเป็นเรื่องแปลกๆนะครับแต่พวกเขาก็จะลองไปสำรวจดู
Maghanap na tayo ng aswang mga katabs. Tignan natin kung meron ba tayo mahahagip na aswang sa kamera ba? Tama?
Oo, kamera.
Oh, tara, tara.
และระหว่างทางพวกเขาก็ได้บังเอิญพบเข้ากับขวดเหล้าเปล่าถูกวางทิ้งเอาไว้อยู่ข้างทางในหลายๆจุด
Amoyin mo.
Alam ko na to.
Bakit? Anong amoy?
ไม่นานก็ดูเหมือนว่าสุนัขของเขาจะพบเข้ากับอะไรบางอย่างที่ข้างทางจึงได้เห่าออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนว่ามันเจอตัวอะไรบางอย่างที่กำลังหลบซ่อนอยู่ภายในพุ่มไม้
Mga katabs, ang ingay ng aso namin.
Baka may, man, may masamang nangyari ni Scarlett dito mo. Sige, sige, sige.
หลังจากระแวงกันอยู่นานในที่สุดสิ่งนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าต่อตาพวกเขาและทำให้ตกใจกลัวเป็นอย่างมาก
Oh, ano yun, tito mo? Scarlett.
Ayan na! Ayan na, Scarlett! Dito! Ayan na, ayan na, aswang mga katabs. Ayan na.
เขาพยายามเรียกสุนัขของเขาให้มันถอยออกมาก่อนอย่าเพิ่งบวก ในระหว่างนั้นมันก็ได้ดื่มเหล้าอยู่ตลอดเวลา โดยมันมีตัวสีดำสนิททั้งตัวและมีผมที่ยาวรุงรัง ซึ่งสิ่งนั้นก็ได้คลานเข้ามาหาพวกเขา จนในที่สุดเขาก็ได้ท่องคาถาและพยายามไล่มัน
Baka ma- makain tayo.
Kagi, lumalapit siya.
Yan mga katabs, first time ito. Meron tayo na encounter na
ซึ่งมันก็ถอยหนีออกไป และไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรแต่การที่ได้เจออะไรแบบนี้ก็น่าขนลุกมากเลยนะครับ คลิปนี้ได้ถูกถ่ายเอาไว้เมื่อเขาได้เข้าไปเพื่อที่จะสำรวจยังอาคารร้างแห่งหนึ่งที่เล่ากันปากต่อปากว่าได้มีการพบเห็นดวงวิญญาณมากมายในนี้ แต่ยังไม่ทันที่จะเดินสำรวจดีจู่ๆก็ปรากฏใบหน้าของบางสิ่งกำลังชะโงกหน้าออกมามองเขา
Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini apaan?
และเมื่อเขาเดินเข้าไปสำรวจก็ไม่พบเห็นอะไรอย่างที่คิด จากนั้นประตูบานหนึ่งก็ค่อยๆปิดลงเองเหมือนว่ามีใครบางคนได้เดินออกไปทางนั้นเลยนะครับ
Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billahil azim. Kalian lihat gak? Gusar geser, gusar.
จนเขาเข้ามายังห้องห้องหนึ่งมันก็ปรากฏตัวออกมาอย่างชัดเจนกำลังจ้องมองลงมาที่เขา เขาจึงกรีดร้องออกมาด้วยความกลัวและวิ่งหนีออกไปจากที่นี่
<laughs> Oh, kecuali pocong, anjir. Oh.
ที่นี่คือภูเขาที่มีชื่อว่าเบนเทนยามะ โดยที่แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยตึกร้างต่างๆผู้คนย้ายหนีกันไปเกือบทั้งหมด มันมีชื่อเสียงในเรื่องการถ่ายภาพแล้วมักจะติดอะไรแปลกๆมาด้วยซึ่งในที่นี้ก็คือพูดผีวิญญาณ และถ้าหากเราสังเกตดีๆที่บริเวณต้นไม้ข้างทางจะเห็นว่ามีใบหน้าของใครบางคนปรากฏอยู่นอกจากนั้นอีกฝั่งก็ปรากฏร่างของใครอีกคนที่ลอยอยู่บริเวณต้นไม้ในมุมมืด โดยร่างนั้นได้โปร่งใสจนเราสามารถที่จะมองทะลุผ่านตัวของเธอได้ สุดท้ายที่ปลายทางเดินก็ปรากฏร่างสีขาวบางอย่างได้วิ่งผ่านหน้าของเขาไปแถมบนยอดเขาก็ยังปรากฏรอยเท้าของใครบางคนทั้งที่ในตอนนั้นเขาก็มองไม่เห็นใครเลยไม่แน่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในภูเขาแห่งนี้นะครับ สิ่งนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดซึ่งมาจากบ้านหลังหนึ่งภายในตรอก โดยมันมีลักษณะเหมือนกับผู้หญิงที่กำลังคลานไปมาในท่าสะพานโค้งอันน่าแปลกประหลาด ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ภาพที่น่าสบายใจนัก โดยเธอมีใบหน้าที่ขาวซีดพร้อมด้วยดวงตาที่ส่องสว่างและปากที่หมองคล้ำกับใบหน้าที่ดูไร้ชีวิต วิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้ในขณะที่เขาคนนี้กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นจู่ๆก็ปรากฏร่างของสัตว์ประหลาดบางอย่างเดินผ่านหน้าของเขาไป และเหมือนว่าสิ่งนั้นจะเห็นเขาแล้วมันจึงถอยตัวหลบหนีไปซึ่งมันก็เหมือนจะไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่ แต่เมื่อเขากำลังจะหนีมันบ้างจู่ๆสัตว์ประหลาดตนนั้นก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาอีกรอบเขาจึงต้องรีบหนีไปยังอีกฝั่งอย่างสุดชีวิต เหมือนว่าสัตว์ประหลาดนั้นจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวด้วยนะครับเมื่อมันได้วิ่งไล่ตามเขามาถึงสองตัว ถึงแม้ว่าเขาเกือบจะถูกมันจับได้อยู่หลายครั้งแต่ก็ยังหลบหนีได้อยู่ตลอดซึ่งคลิปก็ได้จบลงเท่านี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่ถูกถ่ายไว้โดยคู่รักคู่หนึ่ง เมื่อจู่ๆประตูตู้เสื้อผ้าของพวกเขาก็ได้เปิดขึ้นเองอย่างผิดธรรมชาติฝ่ายชายเลยตัดสินใจที่จะลองเข้าไปสำรวจดู แต่เขาก็ไม่พบอะไรในตอนนั้น แล้วจู่ๆประตูตู้อีกบานก็ได้เปิดออกเองอีกครั้ง ทำให้เขาตกใจและสะดุ้งหนักมากในครั้งนี้ สุดท้ายเขาจึงปิดประตูตู้ทุกบานและกำลังจะกลับไปที่เตียง แต่แล้วก็ปรากฏหน้าของใครบางคนที่เปิดประตูตู้ออกมาและมองมายังเขาก่อนที่จะปิดประตูอย่างแรง จนเขาต้องหนีออกมาอย่างสุดชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ